สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปและในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรา
สหเทียโหรา
นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้มาแล้ว กรุณากดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ ทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่นาทีนี้มีเรามาก่อนนะครับนะ เพราะฉะนั้น กรุณากดแชร์ออกไป คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้ว ก็มีท่านอาจารย์โอและผมอาจารย์ท็อปนะครับ ก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กรุณากดแชร์ออกไปเซ เร็ว นะ กดแชร์ออกไป อย่าลืมเซ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ กดแชร์ออกไป
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปและในรายการ มีคนมาถามแล้วนะ ก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวอาจารย์เขากำลังแชร์อยู่
กดไปตั้งห้าอันเพิ่งจะดังขึ้นมา มันกดได้เปล่าวะเนี่ย อ่ะอีกแล้ว แชร์เร็วๆมันไม่ให้แชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ คือจะบอกว่าปิดกั้นหนักมาก และโดนบล็อกแชร์ด้วย เอ๊ะนี่เราก็สว่างอยู่นะทำไมหน้าจอมันมืดอ่ะ อ๋ออ๋อรู้ละไฟมันสะท้อนมา
เอามา
ย้อนแสง
ไหนดูนี่เขาถามอะไรมา
แชร์แล้วหนึ่งพรุ่งนี้จะถูกหวย นิเคอิช่วงเช้าไหมครับ
ไม่ถูกอะครับไพ่มันว่าไม่ถูกนะเอาพูดตรงๆนะ ไม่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 โกหกกันไพ่มัน มันว่าไงผมก็ตอบไปอย่างนั้นนะ
ดาบก็ไม่ดีอยู่แล้วค่ะนะไม่ไม่ไม่ถูกนะคะ
อืม อืม โอ้ถ้า ถ้าไปแบบว่าช้าๆมันได้อยู่แต่ถ้าเกิดเอาเร็วๆไม่ได้
ใคร
นี่มันต้องไปช้าๆช้าๆเนี่ย ไปมันเร็วๆไปช้าๆช้าๆนะเออ มาครับกดแชร์ออกไปครับ นะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ
อืม
ขอแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะถามนะคะก็ ถามได้ค่ะ
เออ
ช่วยอาจารย์กดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีนะคะเรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
อืม
ใครที่สนใจดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูข้างหลังเท่านั้นนะดูดูส่วนตัวเท่านั้นนะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพ เพราะว่าข้างหน้านี้เราจะดูแต่ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะจะไม่สื่อไม่สัมผัสกับเรื่องยาสัมผัสนะคะ อาจไม่ตรวจองค์ตรวจเทพข้างหน้านี้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม นะ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
อืม อืม
ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะ อ่ะใครอยากดูข้างหน้านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม ก็เข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดตอนนี้ครับนะ
ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่า
เรายังอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ
รายรายการจบแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะ
อืม อืม เข้ามากันได้ครับนะ
แชร์ไปที่ไหนบ้าง
แชร์ไปห้าห้าหกกลุ่มอ่ะ
กลุ่มเหรอ
อืมเข้าไปในกลุ่มอ่ะแชร์ไปแล้วแชร์ไปตั้งหลายแชร์แล้ว
แชร์เทวโลกเหรอ
ไม่ใช่ก็แชร์สดนี่เลยไลฟ์สดนี่เข้าไปเลยนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ
แปลกมากแท็บเล็ตเนี่ย ถ้าไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะช้าช้ายืดเลย
นะมาครับกดแชร์ออกไป ก็ สำหรับใครนะครับนะที่ต้องการ บูชาพวกวัตถุมงคลเอาไว้เสริมดวงสำนักงาน
อืม
บ้านนะหรือว่าค้าขายนะ
ไม่ว่าจะเป็นเทวรูปนะคะ ทองเหลือง
อืม
เทวรูปงานเรซิน
เออ
เทวรูปปูนปั้น
อืม
ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยของใหญ่ก็มีนะคะ
อืมอืม นะก็มาติดต่อได้นะครับนะสำหรับท่านใดที่ชอบ
เป็น เป็นได้ทั้งห้อยคอ
อืม
แล้วก็เป็นได้ทั้ง เขาเรียกว่าอะไร
ขนาดบูชา
บูบูชาไว้แบบว่า
เอาไว้ตามสำนักงาน
เอาไว้ตามหิ้งอ่ะ หิ้งหิ้งพระ
อืม อืม
หรือหิ้งครูนะคะ
ก็เข้ามากันได้นะขอรับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ปิดกั้นหนักมากนะคะ
อืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ เอาล่ะเดี๋ยวเอาเครื่องแชร์นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะอืม
สนใจสนใจบูชา ติดต่อได้ที่อาจารย์ท๊อปนะคะ
ก็เข้ามากันได้นะครับนะในเวลานี้ ขอดูกันดิยังไงนะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะ ดูที่คำว่าสดครับ
เหรียญยันเกราะเพชรค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ มียันเกราะเพชรด้านหลังเหรียญนะคะ เราจะบอกลูกศิษย์เราเสมอนะคะว่าถ้าอยากป้องกันภัยนะคะ
คุณใส่มนต์ดำนะอันนี้อันนี้กันได้จริงครับถ้าคนเป็นคนสายที่เรียกว่าเออเลือกอาคมเนี่ยต้องให้ไว้ใจนี่ครับยันเกาะเพชรนะครับนะเพราะยันเกาะเพชรเนี่ยป้องกันคุณผีคุณคนป้องกันยาพิษแล้วก็อาวุธชีวภาพทุกประเภทรวมทั้งโควิดด้วยนะครับนะแต่ต้องอาราธนาด้วยความเชื่อมั่นในพุทธเจ้าจริงๆนะครับอืม
อาราธนาเท่าไหร่ต่อวันคะ กี่จบ
ครั้งละสามจบประมาณเช้ากับเย็นน่ะถ้าก่อนนอนได้ก็ดี
อ่าตอนเช้าแต่งตัวเสร็จแล้วมาห้อยคอเลยแล้วก็ท่อง
อืม
ท่องอะไรคะ
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุกโตโรกวิทูมอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาตินะประมาณเนี้ยครับนะถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะน่าจะเลยแล้วล่ะเดี๋ยวไปละ นะ ก็หมดเวลาลงแล้ว อืม ไปแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามได้ที่
อ้าว
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะก็หมดเวลาลงแล้วครับไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ